เอามาทำอะไรกัน
เมื่อกี้แกถ่ายอะไรมา
เอาเอาร้องใหม่ดิ
ไหนรูปมีมีรูปพี่ไหมมีรูปพี่ไหมดูสิ
ฮะ
ยังไม่เพลร้องใหม่ร้องใหม่ร้องใหม่ Happy birthday ไหม
อ่ะ
โอ้ติดเพลง
ก็ไม่ต้องร้องเอามึงจะถ่ายวิดีโอนี่
เออโอ้ยโนอยู่อยู่เด้อ
แต่แรกก็ไม่ถ่าย
เอามัวแต่อยู่ตรงนู้นเนาะ
โนคนเจ้า
เนี่ย
บ้านบ้านเจ้าบ้านเอง
นี่แหละถ่าย
เจ้าบ้านทมโมบ้านเจน
เออถ่ายอย่างงี้ก็ได้
เออไอ้โนอยู่อยู่โตไม่เด้ออ้าวโอ้ร่ำรวยไม่ตังเลยจนเติมเออ
หายายองสุขภาพแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานนานๆ อย่าเป็นนู่นเป็นนี่เด้อลูกหลานคิดมาก
อย่าร้อง อย่าร้องพูดเฉย
อ่าเยี่ยมมีนแต่ว่า
ๆเฮ้ย
ไอ้นั่นก็ถ่ายมึงก็ถ่ายจัง
แต่เมียมันจะถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปเป็นลายๆ
ถ่ายวิดีโอเองเนาะ
ไอ้เบนผูกแขนยายยัง
เดี๋ยวเอาไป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 มัด
เอา
ไปมัดก่อนถึงไปมัดก่อนถึงไปมัดก่อน บอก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 ยายด้วย
ไฟไฟมันกระพริบกระพริบอ่ะ ไอ้ตะเปงมันให้เองผูกขายเนี่ย
เพราะว่าทำไมผูกใหญ่ ผูกสิ
แข็งแรงแข็งแรงเด้อ
อยู่กับลูกหลานนานๆอย่าหักโหมอะไรมากมาย
หักโค้งหักโค้งเขียวแดง
หักโหมแบบไหนนี่
หักโหม
หักโหมจัวนี่จัว
คนขนาดนี้ที่จะหักโหม
หักโค้งเขียวแดง
หักโหมจัว
เออถ้าคนคุยคนพูดอะเชื่อเลยหักโหมแน่นอนอืม
เสร็จยังคนถ่ายรูปอ่ะ
เทียนมันไม่ดับอ่ะ
เรียนไม่ได้ มัดตรงนี้แบบแป้ง เพราะว่าตรงนี้มันแค่แขนใหญ่
นายมัดยังอะนายมัดยัง
แล้วตาล่ะตามาทายายยังตาบอกตาตา
เดี๋ยว เป็นที่สำคัญ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเยอะไหม
ตาโอ้โหตา
โอ้
เก่าๆ
ก็คืนไม่ได้
มีแต่พี่น้อง
ไอ้ที่สวด
หรอก
ตาว่ะ
ที่กำลังจะกินอ่ะ
น้องตา
ตาก็กลางคืนเนี่ยเขาเป็นอะไรยาย
มาเยอะเยอะ
เดี๋ยวพันเดี๋ยว
ถ่ายรับได้แล้ว
เอาเดี๋ยว มันมันต้องร้องร้องเพลงก่อนถึงมันจะเป่าเทียนได้อ่ะ
เออ Happy
ฮะ
กี่ไปไหนดอก
ยังไม่ได้มาเลย
birthday to you
มาเลยมีคิดไปแล้ว
เฮ้ย Happy birthday to you Happy
ปิดปิดเพลงก่อน
โอ้
birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าลอง
แต่ตอนตอนตอนที่ เขาร้องทำไมไม่ถ่ายล่ะลูก
เป่า
เปล่าแม่
เออ ดับเทียนได้แล้ว
ตอนแรกมันไม่ยอมถ่าย
นายมัด
มัวแต่ยืนอยู่ตรงนู้น
ยายใช้มามัดอะไรหอมฮะ
เอามีดมา
ไหนเบนเอามีดมาตัดไหนตามึงนานแท้ตามึง
แม่ แม่ทำไมไฟมันกระพริบ
อ่าถ่ายรูปมา กดกดตัวกล้องนะ
ตา
ไหนไหน
เชือก
โอเค
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่เราถ่ายก็ถ่ายตัวกล้องข้างล่าง
ให้ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายกล้องเนี่ย
ถ่ายวิดีโอไปแล้วแต่ก็
เออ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 เอาใครจะถ่ายอ่ะเดี๋ยวถ่ายตาแทนก่อนเด้อ
เอามีดให้ให้แม่เอามีดให้แม่
มันมามันเอาปีเพื่อน
ให้แม่เอามีดมา
ลบลบถึงสอง
อ่านี่
ให้แม่เอามีดมา
มัดมัดเยอะไม่ได้ดอกโกงมันเป็นลงทุนพอได้ เออมึงนอกกันเราเราเต็กจ้า
หลอกกันนี่หว่า
บาดตางหรือทุกเก็บ
ช่วยค่าหลอก
มา
ใครทำวะอะไรตกล่ะ
ช่วยหนู
จ้อยจะรู้อะไรตก
มึงนอกกับเราเราเบิ้ง
หายเป็นไข่เลยไปนอกนะหายเป็นไข่เลย อยู่บ้านนักหัว
เก็บเงินไว้โน่น
อ่ะเอาเชือกให้ตะลาด้วยลูกไหนไหนได้เมื่อกี้เราไปไหนแล้วได้เมื่อกี้นี่มันสั้นลูกหมดแล้วมันเมื่อกี้น่ะใครทำไปไหนนู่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 นน่ะนั่นน่ะมีเอา
ไอ้นายทำไมทำไมไปมัดมือเจ้าของไปมัดมือยาย
ตะลานู่นเชือก มัดมือพี่เนาะ
เชือกไม่ได้ทำเยอะไง
เฮ้ยพี่เอาเอาคนเดียวเลย
ทำไมไม่เอาให้ตะลาด้วย
เอาเอง
อะไรมาไปสองคน
มัดคอให้
อะไรมัดคอ
มัดมือให้หน่อย
โอ้มัดมือนี่
อ๋อ ส่งให้เขาใช่ไหม
เขาจะถ่ายรูปนี่ถ่ายไอ้ดัมมี่ก่อนเด้อ
อ๋อ อ่ะ
นี่แหละครบ
เอาเริ่มมัดมัด
ให้นายทำงานอย่ามาเป็นไข่เป็นหนาวเด้อให้อยู่กับแม่นานๆ มีเงินก็ส่งให้แม่ใช้มั่ง
เนี่ย
รักสาวคนไหนก็ให้กินตังค์กายนายเด้อ
ถ้าจะมีผัวก็เอาเป็นตัวเป็นตนสักที
มองไม่เห็นเลย
เออ
ไปตลอดหลาย
อ๋อแม่
ไปตรงนั้น
ไม่มัดดอกเอานี่ไปตรงนี้
ถ้าจะเอาผัวก็เอาผัวเป็นตัวเป็นตน
เออต้องเป็นหลักเป็นฐาน
วันถ้าไม่พูดปั๊บมัดสี่สิบบาทอ่ะขอขอให้ร่ำให้รวยซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวย
ตรงนี้ก็เลขออกแล้ว
ถ้าไปนอนกับผัวขอให้ได้
ไอ้มีลูกนี่
ครับโอ้ได้แล้วนี่ในเวลาขอตังค์ตอบแทนขอให้ได้เยอะ
ได้เยอะๆเขาเขาเขาไม่ได้ให้เยอะดอก
ๆขออย่างขออย่างเดียวอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะ
สาธุ
ป่วยแล้ว
ป่วยแล้ว
อ่ะตัดเค้กแบ่งกันสิลูกอ่ะฮะตัดอ่ะใครเป็นคนตัด
เอาชน
อย่าบัง
ที่ปาก
เอาอะ
มันไป
เกรก
ฮะ
ไม่ไอไฟตรงนี้มันเสีย stop ตรงไหนวะ พอยัง stop ตรงไหน?